รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ประวัติของอำเภอละงู คำว่าละงูเข้าใจว่าชื่อเดิมคงเป็นกลางู หรือ กะละงู หรือกลาละงู คำว่ากลาเป็นภาษาโบราณ ซึ่งแปลว่าปาก ดังเช่น ปากบารา ปากน้ำ ปากละงู ปากปิง หรือปากพนัง ปากแพรก ปากพะยูน เป็นต้น ละงูหรือที่เรียกว่าลากู อันหมายถึงการซื้อง่ายขายคล่อง ซึ่งสมัยนั้นการสัญจรไปมาระหว่างเมืองสตูลละงูไม่สะดวกเหมือนปัจจุบัน ถนนสายฉลุงละงูไม่มี ทุกอย่างต้องเดินด้วยทางเท้า หรือเรือ ท่าเรือปากบาราเป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดทางแถบฝั่งแหลมมลายู เพราะเคยเป็นที่ทำการค้าขายระหว่างท่าเรือบัม มัมบัง ท่าเรือสุไหงอูเป อำเภอทุ่งหว้าในปัจจุบันนั่นเอง หรือท่าเรือปีนัง เกาะหมาก นอกจากนี้ก็ยังมีการค้าระหว่างประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วยค่ะ
ตำนานเรื่องเล่านิทานในอำเภอละงู มีหลากหลายตำนาน ได้แก่ หนึ่ง หมู่เกาะเพตา มีเรื่องราวตำนานดังนี้ พ่อค้าหรือสำเภาชาวมาเลย์เข้ามาค้าขายที่ท่าเรือจังหวัดตรัง แล้วเจอกับเด็กชายคนหนึ่งหน้าตาเอ็นดู จึงพานำมาเลี้ยง เมื่อพาเด็กกลับมาที่รัฐไทรบุรี เจ้าพระยารัฐเกิดความเอ็นดูจึงขอพ่อค้ามาเลี้ยงจนเติบใหญ่และจัดงานแต่งกับลูกสาวของตน เมื่อชายผู้นั้นเติบใหญ่จึงขอกลับมาดูพ่อแม่ พอมาเจอพ่อแม่มีฐานะยากไร้จึงกลับไทรบุรีโดยไม่ดูดำดูดี พ่อแม่จึงอธิษฐานถ้าเป็นลูกของตนขอให้เรือจมลงทะเล สิ้นคำอธิษฐาน พายุได้พัดจนเรือจมทะเล ทำให้เกิดเป็นเกาะน้อยใหญ่และขนานนามว่าหมู่เกาะเพตา นอกจากตำนานเรื่องหมู่เกาะเพตาแล้วยังมีตำนานเรื่องของบ้านปากงู อำเภอละงู บ้านขาวเขาขาว เป็นต้น
ประเพณีของชาวอำเภอละงูส่วนใหญ่มีดังนี้ ประเพณีกินเจของคนไทยเชื้อสายจีน ประเพณีลอยกระทง และประเพณีวันรายาของชาวไทยมุสลิม อาหารของชาวอำเภอละงูส่วนใหญ่จะเป็นอาหารที่ทำจากสัตว์ทะเล เช่น ยำทะเล อาหารซีฟู้ด น้ำพริกกุ้ง ต้มยำกุ้ง เป็นต้น การแต่งกายของชาวอำเภอละงู โดยประชาชนส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิม จะแต่งกายโดย ผู้ชายจะสวมเสื้อแขนยาวกางเกงเลยเข่าลงมา ส่วนผู้หญิงสวมเสื้อแขนยาว กางเกงขายาวหรือกระโปรงยาว เวลาอยู่บ้านส่วนใหญ่ผู้หญิงจะนุ่งผ้าถุงตามสบาย อาชีพของชาวอำเภอละงู อำเภอละงูส่วนใหญ่จะติดกับทะเลอันดามัน คนส่วนใหญ่ในอำเภอละงูจะประกอบอาชีพประมง และร้อยละสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของชาวอำเภอละงูจะประกอบอาชีพค้าขาย การแสดงของชาวอำเภอละงู ลิเกป่าเป็นการแสดงของชาวอำเภอละงูที่อนุรักษ์ตั้งแต่สมัยโบราณมาจนถึงปัจจุบัน ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวอำเภอละงูมีดังนี้ หนึ่ง ลิเกป่า สอง พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านละงู สาม โมบายเปลือกหอย และ สี่ ผ้าบาติก เกาะเพตรามีลักษณะคล้ายเรือสำเภา เป็นอุทยานแห่งชาติที่ตั้งอยู่บริเวณช่องแคบมะละกาทะเลอันดามัน ในคาบมหาสมุทรอินเดีย ทางฝั่งตะวันตกของไทย ครอบคลุมพื้นที่ชายหาดตลอดแนวฝั่งทะเล ในท้องที่ตำบลปากน้ำ อำเภอละงู ตำบลขอคาน อำเภอทุ่งหว้า จังหวัดสตูล และตำบลสุกร อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง ประกอบด้วยเกาะน้อยใหญ่ที่สำคัญคือ เกาะเพตรา เกาะเขาใหญ่ เกาะละโละแบนแต เกาะลิดี เกาะบุโหลน เกาะเหลาเหลียง และเกาะเปรามะ ลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขาลาดชันสูง มีพื้นที่ราบบริเวณหุบเขาและชายหาด มีพื้นที่ทั้งบนบกและทะเลประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบสี่จุดสามแปด ตารางกิโลเมตร หรือ สามแสนแปดพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตรา จัดตั้งเป็นอุทยานแห่งชาติเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก และได้รับประกาศในพระราชกฤษฎีกาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด อุทยานแห่งนี้เป็นจุดรวมของความงามที่ธรรมชาติสร้างสรรค์มา มีป่าไม้ ภูเขาสัตว์ป่า และปะการังหลากสีสวยงาม สถานที่ที่ตั้งทำการอุทยานเป็นเวิ้งอ่าวธรรมชาติที่เรียกว่าอ่าวนุ่น สถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอละงู หาดปากบารา หาดทรายชายทะเลที่ยาวเหยียดขนานกับถนนไปสู่ท่าเรือปากบารา ซึ่งเป็นท่าเรือที่จะเดินทางไปสู่หมู่เกาะตะรุเตา เกาะอาดังราวี และเกาะอื่นๆในท้องทะเลสตูล หาดปากบาราเป็นหาดที่ยาว เม็ดทรายหยาบและไม่ขาวมากนัก สามารถลงเล่นน้ำได้เป็นบางช่วงทิวทัศน์ในท้องทะเลสวยงาม เหนือหาดจัดเป็นสถานที่พักผ่อนโดยเฉพาะในยามเย็น ภาพพระอาทิตย์ตกจากมุมนี้สวยงามมากเลยทีเดียว ท่าเทียบเรือปากบาราเป็นศูนย์กลางที่จะนำนักท่องเที่ยวไปยังหมู่เกาะต่างๆ เช่น เกาะตะรุเตา เกาะหลีเป๊ะ และเกาะอาดัง ท่าเทียบเรือปากบารา เป็นที่ตั้งของหน่วยพิทักษ์อุทยาน สาขาปากบารา ตั้งอยู่ที่ปากคลองละงู ตำบลปากน้ำ อำเภอละงู เป็นท่าเรือที่ใกล้อุทยานมากที่สุด ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร
กุ้งมังกรหมึกย่างตัวใหญ่ หอยนางรมราคาเท่าไหร่อ้อยสั่งกระเพราเหมือนเดิม โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ ลอยอยู่ในทะเล